ท่านผู้อำนวยการนะครับท่านอาจารย์นักเรียนทั้งหมดครับ ทั้งหมด ตรง ร้องเพลงชาติร่วมกันนะครับ เคารพธงชาติเอา ต้อง ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเรือทุกหยาดเป็นชาติพลี แค่เลิกประเทศไทยทวีชัยชโย
ครับ พนมมือไหว้พระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมา